ตอบแล้วดราม่าโดนโยงอิสราเอลเพราะโพสต์แก้วกาแฟแบรนด์ดัง ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาวลูกรักช่อง3อย่างหลิงหลิงคอง หลังอยู่ๆก็ตกเป็นประเด็นดราม่าร้อนฉ่าในโลกโซเชียล หลังจากที่หลิงหลิงได้โพสต์ภาพในร้าน และผลิตภัณฑ์จากกาแฟแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเจอวิจารณ์สนั่นโยงประเด็นความรุนแรงระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่กำลังจับตามองจากสายตาคนทั่วโลก โดยทั่วโลกมีการรณรงค์บอยคอตกาแฟแบรนด์นี้ โดยมีการอ้างว่าเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนกองทัพอิสราเอล ซึ่งหลิงหลิงคองก็ได้ลบภาพดังกล่าวทิ้งไปแล้วเรียบร้อย และล่าสุดในทวิตข้อความผ่าน X Account ของหลิงหลิงศิริลักษณ์ระบุว่า หนูอยู่ช่อง3ค่ะ แล้วหลิงก็ไม่มีเจตนาจะสนับสนุนสงครามใดๆ ไม่ว่าจะประเทศไหน ไม่อยากเห็นใครต้องเจ็บหรือเสียชีวิตจากสงครามค่ะท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับทั่วโลกที่เข้ามาคอมเมนต์ซัพพอร์ตดาราสาว บอกว่าเข้าใจเจตนาทั้งหมด หลิงหลิงอย่าคิดมาก